สื่อจะดูหน้าผมก่อนตอนเช้าไงเขาจะรู้หมดเลยผมเป็นยังไงตอนนี้ ใช่ป่ะ อันนั้นไวยิ่งกว่าค่าจีกันนั่นน่ะ ถ้าผมเป็นเครื่อง คอมพิวเตอร์วันนี้มันแฮงก์ไปแล้วเนี่ย มีอะไรที่ผมพูดไม่ดีบ้างไหมคือไม่สามารถทำให้คนรักได้ทุกคนอ่ะ ไม่สามารถทำให้คนถูกใจได้ทุกคนเลยจ้ะ นะแต่ผมก็พยายามทำงานอย่างที่ในหน้าที่ของผมหน้าที่ของนายก กฎหมายที่เป็นพรบเรื่องแล้วแต่ต้องผ่าน ความเห็นชอบทั้งสิ้น นะในเรื่องของกฎระเบียบภายในเนี่ยพอได้ก็แก้ได้โดยใช้ระบบบริหารราชการแผ่นดินที่มีอยู่ปัจจุบัน แต่ถ้าทำเป็นเรื่องเป็นราวที่มันเป็นเป็นที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงเนี่ย เข้าสภาครับ นะมันต้องมีการพิจารณาที่สภา ทั้งสองสภาให้ผ่านไปเป็นกฎหมายให้ได้ซึ่งใช้เวลาไม่น้อยเหมือนกันเราก็ทำไปหลายร้อยฉบับแล้วในขณะนี้นะครับ เรื่อง สรุปว่าผมก็พูดวันนี้ไปเยอะนะหลายเรื่องนะทั้งของเก่าของใหม่ไปด้วยไม่ทราบว่า มีอะไรที่ผมพูดไม่ดีบ้างไหม หรือไม่ใช่บ้างเปล่าไม่รู้เนาะ คือไม่สามารถทำให้คนรักได้ทุกคนอ่ะ ไม่สามารถทำให้คนถูกใจได้ทุกคนเลยจ้ะ นะแต่ผมก็พยายามทำงานอย่างที่ในหน้าที่ของผมหน้าที่ของนายกนะ เพราะมีการทำงานอยู่หลายขั้นตอนหลายระดับด้วยกัน นะนายกก็ ในเรื่องนโยบายเรื่องของริเริ่มในเรื่องของวิสัยทัศน์เรื่องต่างที่กำหนดออกมานะครับแล้วก็มอบในมอบงานใหม่ๆไปให้ถ้าคิดอะไรออกก็อ้าวอ้าวในคอรอมอก็รับกันไป แล้วไปหาวิธีบัตรที่มันได้หรือไม่ที่นายกคิดมาเนี่ย นะแล้วก็ถามดูแล้วกันรัฐมนตรีเวลาประชุมคอรอมอวันนี้จะการประชุมคอรอมอไม่ไม่เคยต่ำกว่า สามสี่ ชั่วโมงทุกวัน ทุกครั้งที่มีการประชุมบางทีไปถึงห้าชั่วโมง สามโมงเช้าเลิกบ่ายสองโมงกินข้าวในห้องประชุม ไปเช็คได้เลยทุกรัฐบาลที่ผ่านมานะเพราะมีเรื่องที่เข้ามาหารือกันเยอะแยะมากและผมก็รับฟังทุกท่าน เอาปัญหามาสอบถามกันไม่ว่าจะของกระทรวงไหนก็ตามไม่ว่าจะพรรคไหนก็ตามทุกคนต้องมีส่วนร่วมกันทั้งสิ้นในการตัดสินใจ นะและช่วยกันแก้ไข นะครับช่วยแก้ไขและผมไม่ต้องไม่ต้องการให้เกิดความขัดแย้งใครทั้งสิ้นนะ แต่ผมไปควบคุมความคิดท่านไม่ได้ ก็สุดแล้วแต่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อ นะผมถึงบอกว่ามันต้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีด้วยในการที่จะ เชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วกันเพราะวันนี้มันไปเร็วใช่ไหม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บถึงแล้วบางทีไปเร็วกว่าความคิดอีกนะ เหมือนผมยกตัวอย่างง่ายเวลาผมเดินมาเนี่ยทุกคนจะจ้องผมแล้วสื่อจะดูหน้าผมก่อนตอนเช้าไง เขาจะรู้หมดเลยผมเป็นยังไงตอนนี้ ใช่ป่ะ อันนั้นไวยิ่งกว่าค่าจีกันนั่นน่ะ อาจจะต้องหงุดหงิดแน่นอนมาวันนี้เขาคิดไปหมดแล้ว นะ ผมก็พยายามใจเย็นที่สุดนะ แต่อย่างว่ามันมัน ถ้าผมเป็นเครื่อง คอมพิวเตอร์วันนี้มันแฮงก์ไปแล้วเนี่ย เพราะทำปัญหามันก็เยอะไง แต่ทั้งหมดมันเดินมาได้ถึงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนไม่ใช่ผม ทุกคน ทั้งคนต่างประเทศคนไทยในประเทศไทยคนต่างประเทศในประเทศไทยทุกคนช่วยกันอยู่แล้วผมไม่จะมีใครเลย